สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ มาดูพี่บุญมีนะคะ พี่บุญมีของเราเหมือนไม่สบายนะคะ วันนี้ปวดท้องนะคะ จะถ่ายท้องหรือเปล่าเนาะนะคะ แต่ว่า ช่วงกลางคืนก็ถ่ายปกตินะคะ ก็หลายกองเลยนะคะ 4-5 กองเลยนะคะ ทานเยอะอยู่นะคะ แต่ว่า วันนี้เหมือนจะปวดท้องนะคะ นอนนะคะ สาวใหญ่ของเรา พี่บุญมีปกติก็เป็นช้างที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ วันนี้สงสัยจะ เจ็บเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ปวดท้องนะคะ ถึงกับนอนเลยนะคะ ดูท่านอนของพี่ ก็ก่อนหน้านี้ก็กินได้อยู่นะคะ แต่ว่า กินได้เป็นช่วงนะคะเนาะพี่บุญมีนะคะ เพราะว่าพี่บุญมีเป็นช้างที่กินเก่งอยู่แล้วนะคะ ถ้า อาการดีขึ้นพี่ก็จะกินนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาปวดมาพี่ก็จะแบบไม่กินเลยนะคะ นี่นอนหลับตา โอ้เป็นยังไงบ้างลูกนะคะ เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้วนะคะ1กองนะคะ แต่ว่าเหมือนเป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะใบไม้ที่เราตัดหามาให้พี่บุญมีกินนะคะ เป็นเหมือน สมุนไพรเนาะนะคะ ได้ ทานเป็นยานะคะ เป็นต้นไม้กิ่งไม้นะคะ ไม่กินเลยนะคะ โอ้ยนอนดูหนูนอนก่อนนอนเอาแรงนะคะ พี่บุญมี ไม่ได้อืดนะคะ แต่เหมือนจะปวดท้องเจ็บบิดหรือเปล่านะคะ ก็นานๆนะคะ จะมีอาการอย่างนี้นะคะ เป็นปีเลยนะคะ บางปีก็ไม่เป็นนะคะ พี่บุญมีเป็นช้างที่ แข็งแรงมากๆนะคะ วันนี้ เหมือนเมื่อวานจะกินหญ้าอ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ โอ้ ไหวไหมเนาะนอนนอนลูกนอนนอนเอาแรงเนาะนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่เริ่มดีขึ้น พี่ก็จะลุกขึ้นมากินนะคะ เวลาปวดท้องมากๆก็จะอ้าปากนะคะ พี่บุญมี วางงวงเลยนะคะ ปกติก็เป็นช้างสายโยกวันนี้วางงวงเลยนะคะ สาวใหญ่ของเรา ฉายาของพี่ก็สวยถึกและบึกบึนนะคะ พี่บุญมีวันนี้อ่อนแอแล้วนะคะ ปวดท้องไม่สบาย เป็นยังไงบ้างเนาะหลับตาเลย ภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ย้อนแสงนะคะ เหมือนเราอยู่ที่โล่งแจ้งก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็จะปวดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงกับวางงวงพี่บุญมีเป็นช้างที่โยกตลอดเวลานะคะ แล้วก็กินเก่ง แต่ก็ ยังดีที่พอกินได้บ้างนะคะ นี่อ้าปาก ปวด พูดไม่ได้เนาะถ้าพูดได้ก็คงจะบอกว่าปวดมากอยู่เหมือนกันนะคะ ยืนหลับตาแล้วก็อ้าปาก ดูงวงนะคะ วางเลย สู้ๆนะคะ พี่บุญมีหายไวๆนะคะ เหมือนกับเขาเป็นช้างที่กินเก่งพอเจอหญ้าเจออะไร อ่อนๆนะคะ ก็เหมือนจะแบบอร่อยมากนะคะ กินเยอะนะคะ กินเยอะกินเก่งนะคะ เหมือนไม่ค่อยเบรกเท่าไหร่ นี่ผลข้างเคียงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่อืดนะคะ ถ่ายออกแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ โอ้หลับตาเลยนะคะ ปกติกิ่งไม้ถ้าเราตัดมาให้แบบนี้นะคะ พี่ก็กินหมดเลยนะคะ อันนี้วันนี้ยืน ไม่สนใจเลยนะคะ ไม่สนใจเลยวางงวงหลับตา อาปากยืนอาปากเลย เจ้าตัวใหญ่ของเรา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตอาการพี่บุญมีให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าอาการดีขึ้นหรือยังหรือยังไงนะคะ ค่ะก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ดูอาการคุณพี่บุญมีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่บุญมีหายไวๆนะคะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ